ฮะนุ้ยสาสวัสดีในวันหิมะตกนะคะทุกคนคือคอนเทนต์วันนี้พรีชีพมากนะจะมาตัดเอาไผ่เอาไปทำข้าวหลามค่ะจริงๆโอ๊ย <laughs> พูดไปพูดมาขาตกหลุมไผ่นี้มันจะเป็นไผ่มันจะเป็นไผ่หวานนะคะ เอาไปแกงจืดต้มใส่กระดูกมูยก็อร่อยอยู่นะคะเพราะมันเป็นหน่อหวานเนาะนี่เนี่ยใช่เลยเนี่ยเอาต้นนี้แหละเขียวเขียวอ่อใช่ใชไม่ต้องไม่ต้องตัดสูงขนาดนี้ตัดความสูงขึ้นมาประมาณสักนั่นแหละเท่าหน้าอกป้าป้าตัดเลเออไม่เป็นไร แล้วก็เอาแค่ตรงนี้เออใช่เดี๋ยวเราจะใช้ตรงนี้เพราะว่าข้างล่างมันจะแข็งไประวังมือปะปะ๊าปะป๊านี่มันฉีกถึงตรงนี้ใช่ไหมละ่ะ<อ>ที่ที่มันฉีกมันหักถึงตรงนี้เดี๋ยวกันนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปิดเพือ่ออะไมเนี่ยมัน<อ>ถึงตรงนี้ใช่ปะ่ะเอน,นี้อเอ,อถ้างั้นก็ตัดตรงนี้ทิ้ง ちょっと待って。<Awesome. S 1> <laughs> ทำมีมาใช่ไหมอ๋อไม่เดือดเอาทีนี้เดี๋ยวเราก็จะเอากลับบ้านแล้วก็เอาไปทำข้าวหลามแล้วก็หลามปลาให้ชมนะคะตอนนี้ทุกคนอาจจะถามว่าหนาวไหมก็หนาวค่ะแต่ว่าหิมะเวลามันตกแบบนี้อากาศมันจะอุ่นขึ้นนะคะ แต่มันจะหนาวพีกกว่านี้ก็คือตอนที่มันเริ่มเกาะตัวเป็นน้ําแข็งนะเวลามันตกมาอย่างเงี้ยไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่แต่ก็หนาวแหละแต่เวลาเป็นน้ําแข็งมันจะหนาวกว่ามีน้องมาช่วยทําข้าวหลามด้วยนะคะออ้โกนตื้นน้ำน้ำหมัดโซย่างทยาวโคโคนัทวันนี้นะคะเม่ใส่ก็จะใช้ข้าวเหนียวดําแล้วก็ใส่ถั่วดําแล้วก็ใส่มะพร้าวอ่อนนะคะแล้วก็มีให้น้องสซอรไพหั่นอยู่ มีมันนะคะมันเทศมันหวานใส่ไปด้วยก็จะได้ไส้แบบหลากหลายนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังทำน้ำกะทินะคะน้ำกะทิใช้กะทิชาวเกาะนะคะไปใส่ไปสองกระป๋องแล้วก็ใส่น้ำเปล่าไปหนึ่งกระป๋องนะคะใส่น้ำตาลอันนี้เดี๋ยวเราก็มาชิมอีกทีนึงแล้วก็เกลือเล็กน้อยこれはおいしいと思いまชうん。すごิมしみ。 ต้องเข้มข้นโดิสอะโอเคโอเคดูิดโอเคอะโอเคเข้มข้นหวานมันสันคือเธอทีนี้เราก็จะปิดแล้วก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาช่วยกันกรอกนี่นิดนียให้ชิมาสึ่นี่ไอ้จุกเนตโตเราก็จะมีใบกล้วยนะคะไว้ปิดปากกระบอกข้าวหลาม ใบกล้วยแช่ฟิชห้าร้อยเยนโกโก้ใเก็นโอเคเข้าวหลามเนาะฟึตามิไตอ๋อฟตามิไตเดีด๋ยวจะผสมทุกอย่างเลยก็ให้น้องซาไยช่วยกอบพี่อาจารย์คนนี้กกอินดีเนี่ย,ยคสใส่ เสียชีวิตเดี๋ยวこれเวขกเดะนี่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 นีแล้วก็่นี่นีนี่นี่นี่นีนี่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 น่นีนี่นนี่นี่นี อืมนุ่มสุดน้อง็ไปบอกอืมต้องอร่อยดีอืมโอเคทีนี้เราก็จะมาใส่กระบอกกันแล้วโอ้หถั่วดำก็ใส่เยอะๆป่ะใส่ลงไปอีกมุด่อมุดเยอะยีราฟสวยเนี่ยใส่ไปทุกอย่างเลยอืมใส่แบบ แน่แนๆอะไรก็ตามนะที่เราทำเองเราทำทานเองเราก็จะต้องแบบใส่ให้มันจุใจนะไปซื้อเขามันก็ไม่ได้นะแบบนี้ซื้อเขาอะไรก็แพงอืม,อม ร้อนัดเลยค่มิโนจังคี้วสสุดใช่ิสออนแล้วแล้วก็เสร็จแล้วเราก็จะใส่มะพร้าวอ่อนไปข้างหน้าแบบนี้ใช่แล้วก็ใส่มะเมว่อจุกๆแบบนี้เสร็จแล้วก็ เราก็จะเอาใบตองกล้วยนะคะยัดเข้าไปปิดฝาเนี่คุณนคันติโอเคให้ให้น้องสะพช่วยทำทีนี้ ใส่ซอยเขาไปข้างในเพราะว่าใบตองมันจะเปลืองนะคะเคยเก็บอะไรนะกาบกาบของมะพร้าวอ่อนไวอ้อ่ะมันไม่ใช่มะพร้าวแก่นะพอเรามายัดม,มันแข็งมากนะคะมันยัดไม่เข้าต้องเป็นกาบมะพร้าวแก่เนาะที่เขาทำกันทีนี้เราก็จะไปย่างกันแล้วนะคะ ค <Okay. S 2> <Okay. S 1> ไปย่างกันคนย่างก็ไปซื้อเบอร์กเกอร์แล้วนะเบอร์เกอร์มาเปิดใหม่ใกล้บ้านเขาเดินไปซื้อกันคนยืนรอเต็มไปหมดนะเดี๋ยวป๊าป๊ามาช่วยย่างนะคปะป๊าป๊าพาหลานไปซื้อเบอร์เกอร์ก่อน

โอเคโอเってดูนこれでじゃあと待ってるだけあ、อ้โเあとえっとあとね、ีมองชくるくるくกคลุกคลุกคลุกชุดโอหมน้อนแก็จะย่างไว้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วก็มาคอยหมุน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 เมนูที่สองที่จะมาทำให้ทุกคนได้ชิมกันนะคะแม่สายก็เลยจะมาทำหลามปลานะคะ หลามปลาก็คือเป็นการเอาปลาใส่ในกระบอกไม้ไผ่วันนี้ก็จะใช้ปลาแซลมอนนะคะแล้วก็อันนี้เป็นน้าพริกแกงที่แม่สายได้ทําไว้แล้วส่วนใหญ่แล้วอาหารเหนือน้ําพริกแกงมันก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็จะมีหัวหอมกระเทียมพริกแห้งหรือว่าพริกสดข่าตะไคร้ขมิน้นแล้วก็กะปินะคะรากผักชีแม่สายก็ได้ทํามาเรียบร้อยแล้วเพราะว่าเป็นน้ําพริกที่ทําสําหรับใส่ ไสอั่วก็เหมือนกันแล้วก็เสร็จแล้วจะเพิ่มด้วยน้ำปาลาร้าจริงๆในนี้มีกะปินะคะแต่ว่าอยากเพิ่มน้ำปาลาร้าไปวันนี้ที่แม่ใสายได้มีไอเดียนี้เพราะว่าเราทำข้าวหลามอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เลยจะทาหลามป่าไปด้วยนะคะป๊าป๋าเขาก็บอกว่ามันน่าอร่อยนะเพราะว่าทุกคนเขาก็ชอบอาหารเหนือกันพอเขาบอกมันไม่มีกะทินะรสชาติมันก็จะแบบเข้มข้นเขาก็เลยอยากกินนะคะแม่ใสายก็เลยได้ไอเดียในการทําครั้งนี้นะคะ ถ้าใช้หมูเนี่ยเขาก็จะเรียกลามหมูลามอะไรก็แล้วแต่ใส่ปลาช่อนอะไรก็ได้นะแต่ว่าที่นี่มันมีปลานิลช่องแช่ฟีดนะไม่ไซว่ามันไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ใส่น้ำพริกลงไปคิดว่าคงไม่เผ็ดเท่าไหร่สำหรับเราว่าไม่ค่อยเผ็ดนะแต่ว่าคนญี่ปุ่นคงเผ็ดหนึ่งข้าวเหนียว อยู่ในหม้อหุงข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้เป็นเมนูที่แม่สายอยากกินมากที่สุดตอนนี้นะทุกคนเขาไปซื้อเบอร์เกอร์มากินนะคะที่บ้านมันจะมีใกล้ๆบ้านหมักซอยนะคะจะมีเบอร์เกอร์เจ้าดังมาเปิดมาเพิ่งเปิดไม่กี่วันนี้นะคะคนแบบเข้าแถวยาวเหยียดเลยเมื่อกี้อยู่จังกับป,ป๊าพากันไปซื้อนะคะเห็นบอกว่ารอคิวยาวประมาณ สามสิบนาทีกว่าจะได้มาตอนนี้เขานั่งทานกันอยู่แต่ไม่ใส่ไม่เอานะคะเบอร์เกอร์ไม่ใส่ไม่ค่อยชอบทานเสร็จแล้วก็ใส่ใบมะกรูดไปนะ,ะเป็นใบมะกรูดแช่แข็งแล้วก็ผักวันนี้ที่จะใส่นะฮะก็จะมีใบโหระพาฝรั่งแล้วก็ต้นหอมแล้วก็ผักชีนะคะแล้วก็คลุกเคล้าลงไป เสร็จแล้วเราจะเติมความอูมามิสักหน่อยอข้าวเหนียวสุเกเรียบร้อยแล้ว<อ>ข้าวเหนียวดําเมื่อกี้ที่มันเหลือนะคแม่ใส่ก็เลยเอามาทําเป็นข้าวเหนียวกินกับล่ามปลา จะเพิ่มความอูมามิด้วยการใส่น้ำปลรรานิดนึงน้ำปลาเล็กน้อยนะคะทีนี้นะคะไม่ใส่ก็จะเอามาใส่ในกระบอกนี้ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องปิดเหมือนเดิมนะคะ,ะเสร็จไปแล้วหนึ่งสุดหมดไม่เลยแล้วเออกมาเื่อยใกล้จะสุดเดี๋ยวเดีด๋วยวมาจะไปเป,เปิดเลยอืมไม่เป็นไรเพราะว่าอันนั้นปิดเฮ้ เ,เราก็จะไปย่างกันนะคะเพราะว่าอยากกินอันนี้ไม่ได้อยากกินเบอร์เกอร์ป้าป๊าบอกซื้อเบอร์เกอร์มาเผื่อข้าวเหนียวหุงด้วยอ่าหม้อหุงข้าวมันจะเหนียวนุ่มนะคะเราไม่ต้องนึ่งเลยอันนี้เสร็จแล้วก็คนแป๊บหนึง่งเห้มน,น้ำ เหนียวนุ่มข่ามวันโอ้จะอเกเตะปะปะไม่ใช่แกแล้วก็รอบป๊บนี้ข้างหน้ามันแ่หใช่งกเฮุ้กยั่เ อันนี้สุกแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะลองมาทุบด้วยค้อนวันก่อนมีเอฟซบอกว่าทุบด้วยค้อนมันจะง่ายโอ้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 อืมโอ้ดจมัน 오, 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 全然つくない。大丈夫。うん、おおほら。<laughs> ええー、これ紙そう？それ紙じゃない。これ竹の竹の,竹の<あ>そうそのまま食べって<ー>、うん。食べたい食べたい。え手が汚いけど。うん美味しいじゃん。食べたい食べたい。たい <laughs> 美味しい。なんかえちょっと待って。

あー,ーマン。うん、なんそこも不思議な。じゃ、スプーン持ってるんですね。お、お、美味しい。で、美味しい。竹の皮がちょうど、なんか、無理みたいになってご、ご飯持ちやすくなるんですよね。<laughs> さつまいもも美味しい。そう,そう、そう、ね、なんか、いっぱい入れるじゃん。うん、なんか、さつまいもとか。うん,うん、黒い豆とか。豆、うん、も美味しい、ね。うん

มันไม่ได้เหมือนแบบไม้ไผ่บ้านเรามันเหนียวนะคะอ้เดี๋ยวให้ทุกคนดูอ้อดูน่าอร่อยมากอันนั้นสองอันนั้นก็เสร็จแล้วปะป๊ะแล้วก็เอาปลาใส่ให้ฉันจะนี่ทับด้มั่โชว์ ดิฉันอาแบบยุไม่เข้มเะกเอ๊ะไม่เป็นไรถ้ามันสุกก็โอเคปะคะมอชิมอจิอืมว้าดูมัจจัยลอกก็ อ่มาส์สชูดุยชูดุยจริงจริงเราใส่น้ำกะทิแล้วก็ไส้เยอะนะคะมันก็เลยไม่ค่อยจับตัวกันเท่าไหร่แบบนี้มันจะนิ่มแล้วก็อร่อยโค้ดงันก็ดีอพรอะชิมดูเท่มากเลาจิมเป็นสัปดโห์แล้วก็ชิมโเชิ 。ワイルドね。เนี่ยวาこんなにิ味しいมาทําไหนคนตวมอ่อยหยุดไม่ได้ปลาเราเสร็จหรือยังนす่นいい匂สする。ก เราไม่เห็นหรอกโอ้สุดอ็นยิ้าโอ้ห้มเีนยมสุ้จาทไปまกันนี่ดีนะานยเซโอ้่อยโอเคโอเคพ่อพ่อจ๋าขออีกอันต่อไปครับใช่เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่จานใช่ใ้ใโอเคไหม

入ってるあっおお出てきたええーっあオッケーうわっおいしそうねえこれをえん。<音響><音響>

ก ok <giving> ็หัมาสิบ yeah, you know. so ิ่นอะ้าเนี่ยอร่อยเอาจงเหรอตอ้วนเนี่ยวอบเขงเี่วันนี้เคซื้อเบอร์เกอร์มากินแล้วก็ให้แม่ยายด้วยแม่ยายก็เลยอิ่มมากนะะก็เลยไม่ได้มาทานด้วย เขาก็เลยบอกว่าว well> ันนี้เบอร์เกอร์คิงอร่อยมากปลาไซน์โนรียอหรือวะเข้าหลางอร่อยมากเลยเทรว่าราเป็ดมากไปผมกินไปได้เค้าหน้าผมจะมาทำคลิปเซนเซอร์ให้ชมอีกนะครับมามี่เบคอนนะครับบายบายครับสวัสดีครับสวัสดีครับเบ๊ายบาย